ปัจจุบัน ภาวะโลกร้อนทำให้หลายประเทศทั่วโลก หันมาให้ความสนใจกับการส่งเสริม และสนับสนุนการใช้พลังงาน รวมถึงการอนุรักษ์พลังงานกันอย่างแข็งขันเลยนะครับ วันนี้ Encon จะมาชวนทุกๆ คนไปรู้จักกับกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกันนะครับ กองทุนนี้เขามีที่มาอย่างไร และทำอะไรบ้าง ตาม Encon มาเลยครับ กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน พุทธศักราช 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2550 มีสถานะเป็นหน่วยงานของรัฐที่ไม่เป็นส่วนราชการ หรือรัฐวิสาหกิจ โดยกำหนดให้สำนักงานบริหารกองทุน เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน เป็นหน่วยบริหารกองทุน วัตถุประสงค์ของการใช้จ่ายเงินกองทุน เพื่อเป็นเงินหมุนเวียน เงินช่วยเหลือ หรือเงินอุดหนุน การลงทุนและดำเนินงานในการอนุรักษ์พลังงาน หรือการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม จากการอนุรักษ์พลังงานให้แก่ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา และเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไร ในส่วนที่มาของเงินและทรัพย์สินกองทุนก็ได้มาจาก 1. เงินที่โอนจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงตามกฎหมาย ว่าด้วยการแก้ไขและป้องกันภาวะการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง ตามจำนวนที่นายกรัฐมนตรีกำหนด 2. เงินที่ส่งตามมาตรา 35 มาตรา 36 และมาตรา 37 3. เงินค่าธรรมเนียมพิเศษที่จัดเก็บตามมาตรา 42 4. เงินอุดหนุนจากรัฐบาลเป็นคราวๆ 5. เงินหรือทรัพย์สินอื่นที่ได้รับจากภาคเอกชนทั้งภายในและภายนอกประเทศ รัฐบาลต่างประเทศ หรือองค์การระหว่างประเทศ 6. เงินจากดอกผลและประโยชน์ใด ๆ ที่เกิดจากกองทุนนี้ครับ และหากใครสนใจขอรับการสนับสนุน มีคำแนะนำดังนี้นะครับ ผู้ขอรับการสนับสนุนคือเจ้าของโครงการ ต้องมีฐานะเป็นนิติบุคคล มีกิจกรรมเกี่ยวข้องโดยตรงกับการอนุรักษ์พลังงาน หรือการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการอนุรักษ์พลังงาน ทั้งนี้ผู้ขอรับการสนับสนุนสามารถติดตามประกาศการยื่นลงทะเบียนผู้ดูแลระบบแอดมินของหน่วยงาน และการยื่นข้อเสนอโครงการได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานบริหารกองทุน เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน www.enconfund.go.th ในส่วนขั้นตอนการขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์มีดังนี้นะครับ 1. ศึกษารายละเอียดการลงทะเบียนขอรับสนับสนุน 2. การยื่นลงทะเบียนผู้ดูแลระบบแอดมินของหน่วยงาน 3. รอผลการพิจารณาอนุมัติหน่วยงานจากสำนักงานบริหารกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน 4. สร้างผู้จัดการโครงการ Project Manager และจัดทำร่างข้อเสนอโครงการโดยแอดมินของหน่วยงาน 5. ผู้จัดการโครงการยื่นข้อเสนอโครงการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ 6. รอผลการพิจารณาการอนุมัติโครงการ Encon หวังว่าทุกๆท่านจะรู้จักกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานของเรามากขึ้นนะครับ และผมอยากชวนทุกๆท่านร่วมกันอนุรักษ์พลังงาน และดูแลสิ่งแวดล้อมของโลก เพื่อให้เราทุกคนยังคงมีพลังงานสะอาดใช้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคตนะครับ